ลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อย่าลืมนะครับพื้นฐานเดิมของเรานั่นคือการสะกดแล้วก็การเรียกตัวอักษรให้เป็นสำเนียงอาหรับให้ได้นะครับในทุกๆตัว เราเริ่มตั้งแต่การอ่านสะกดการเรียกตัวอักษรเราจะต้องเรียกตัวอักษรอย่างไรแบบไหนเราพยายามนะครับแล้วตรงไหนสั้นเราอ่านสั้นตรงไหนยาวเราก็สะกดยาวเราก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับเราพยายามนะครับนะฝึกกันในลักษณะของการใช้สำเนียงอาหรับเลยนะครับเราอย่าเอาสำเนียงเรามาสะกดนะครับถ้าหากว่าเราเอาสำเนียงเรามาสะกดมันก็จะทำให้เรานั้นลำบากในขณะที่เรานั้นขึ้นไปอ่านอัลกุรอานเล่ม ในอัลกุรอานเล่มใหญ่นะครับเรามาดูคำแรกเลยนะครับในวันนี้ พี่น้องดูนะครับคำแรกนะครับนะฟัน3ซี่สิว3เม็ดเราเรียกว่าเชน เชนอันนี้เราลากเสียงเชนเช นะครับนะขอมาอัพนะครับปิดไมค์ก่อนนะครับท่านใดเอ่ยพี่นะนี่นะนะครับนี่นะจากกรุงเทพมหานครจ้าขอมาอัพนะจ้าด้วยความเคารพจ้า นะครับนะ เชนนี่พี่น้องเรียกแบบนี้แล้วพ่นลมกระจายลมนะครับตัวเชนนี่กระจายลมแบบไหนแบบเหมือนกับว่าเวลาเราทอดปลาแล้วมันจะดัง นะครับนะ เชนนี่เราเรียกชื่อเต็มๆเชนเชเห็นไหมเชพี่น้องฝึกตามเลยนะครับพี่น้องฝึกตามเลยไม่ต้องเปิดไมค์นะครับพี่น้องพยายามออกเสียงตามผม กาฟวาวกู เห็นไหมตัวกาฟวาวบนวาวมีสุกูลก่อนหน้าวาวเป็นดอมมะเขาเรียกตรงนี้ว่ามัดตอบีอีหรือว่ามัดอัสลีด้วยกับดอมมะจะมาไว้นะครับยาว2ฮารอกะเราก็ใส่สระอูไป2ตัววิธีการทำกาฟวาวกู ต่อไปตัวรอนะครับ ฟัตอาตัยอยู่บนตัวรอนะครับ เท่ากับไม้ไต่คูรออลิฟรอนตัวรอไม่ว่าหนาหรือบางเราจะต้องอะไรไว้ก่อนครับรัวไว้ก่อนอ่านพร้อมๆกันครับ อ่านเป็นทำนองนะครับชะกูรันชะกูรันชะกูรันพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับอ่านดังๆไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องอายใครนะครับมั่นใจไปเลย หัวกลมๆก้มหัวลงล่างนะครับหลังจากเขามีอะไรครับมีสุกูลสุกูลอยู่บนหัวกลมๆเหมือนกันแต่เงยหน้าขึ้นแล้วก็มีจุดหนึ่งจุดมีมฟา มัฟนะครับมัฟตัวฟ้าอยู่ไหนให้ปลายฟันบนมาดกับริมฝีปากล่างตอนที่เราอ่านคำว่ามัฟนี่นะครับพี่น้องไอ้ปลายฟันมากดเอาไว้ให้ได้ มัฟ อีนวาวอูตัวอีนลงมาที่ลำคอส่วนกลางให้ได้อีนนะครับลงมาให้ได้นะครับเราอย่าไปอ่านว่าอินวาวอูไม่เอาอีนในเราเรียกแบบนี้เลยอีนนะพี่น้องเอาเรียกตามครับเรียกพร้อมๆกันอีนวาวอูอูยาวสองฮารอกะ ลามอลีฟลันไอสระฟัตฮะไตระวังให้ดีนะครับสระสองเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ระวังมันจะไปกระดกลิ้นได้เพราะฉะนั้นเราอย่ากระดกลิ้นนะครับในสระตันวีนเนี่ย ลามอลีฟลันนี่ลันธรรมดาอ่านเลยครับพร้อมๆกัน มัฟอูลัน มัฟอูลันมัฟนี่เห็นไหมมัฟ ก่อนอ่านก่อนมีปากล่างเลย มัฟอูลันลันนะครับอย่าลาไม่เอาต่อไปครับ ฟาซอดเห็นไหมเราเรียกชื่อทีละตัวก่อนไม่ต้องรีบพี่น้องครับเรียกให้เสร็จตัวฟ้าไปก่อนให้สิ้นสุดเสียงของฟ้าแล้วก็ไปตัวซอดฟ้าซอดแล้วกลับมาที่ตัวฟ้าฟัดนะไม่ต้องพ่นลมไม่ต้องฟัสไม่ต้องฟัดนะครับเนี่ยซอดลามซอลกระดกลิ้นนะครับนะตัวลามกระดกลิ้นเงยหน้านิดหนึ่งซอลนะครับแต่ไม่ต้องถึงขั้นหายท้องนะไม่ต้องนูนอลีฟนะตัวลามกับตัวนูนอยู่ติดกันชัดใครชัดมันนะครับนะซอลมีกระดกลิ้นขึ้นไปนะครับซอลเนี่ยกระดกลิ้นขึ้นไป นูนอลีฟนะหลังจากฟัตฮามีอลีฟก็จำมาไว้ว่านี่คือมัตตอบีอีเช่นเดียวกันแต่ตรงนี้ด้วยกับตัวอลีฟนะครับนะ อ่านครับฟัศลนา ฟัศลนาตัวซอสตั้งหนาตั้งอ้วนอย่าลืมนะครับไม่เอาไม่ต้องไปห่อปากฟัศลซลไม่เอา ฟัศลนาอ่านเป็นทำนองเอาต่อไปครับ ซีนไอนเห็นไหมเราเรียกตัวซีนให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปตัวที่ถูกสะกดเราเรียกตัวสะกดเรียกตัวถูกสะกดหรือพูดง่ายๆว่าเรียกตัวทุบและก็เรียกตัวถูกทุบซีนไอนซะ ยะยะเห็นไหมสั้นเราอ่านให้สั้นฮาอลีฟฮาฮานี่อ่านยาวแล้วลงมาที่ลำคอส่วนลึกพี่น้องสะกดตามนะครับ อ่านพร้อมๆกันเป็นท่วงทำนองซะยะฮา ซะยะฮาตัวอีลงมาที่ลำคอส่วนกลางเลยนะครับซะยะฮาต่อไป บะลามบัลกระดกลิ้นบัล ยาอยู่เราไม่ต้องไปยาจูไม่เอายาอยู่ รอยารีบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นกัสรอนะครับก็เช่นเดียวกันมัตตอบิอีหรือว่ามัตอัสลีม ดาลามดุลนะครับไม่ต้องดุลดุลดุลไม่ต้องหรือว่าบุลก็ไม่ต้องนะครับดุลธรรมดากระดกลิ้นขึ้นไป เพราะอะไรครับลามกอมาริยะ ฮัมซะห์เราเรียกอลิฟดีกว่ามันเรียกง่ายดีอลิฟนูนอี พอเราเห็นนูนตายปุ๊บนะครับหลังจากนูนตายนั้นมันเกิดกฎการอ่านขึ้นมาอย่างแน่นอนเราก็ดูว่ากฎนั้นไอตัวอักษรที่ตกหลังจากนูนสุกูลคำว่านูนตายก็คือนูนสุกูลนี่แหละครับเป็นอักษรใดตรงนี้เป็นตัวซีนซีนอยู่ในกฎไหนอิคฟาเราก็ซ่อนตัวนูนคล้ายๆกับงองูนะครับพี่น้องอี ฮือ อัลีฟนูนอิ ซีนอลีฟซาเห็นไหมซายาวเราก็ลากไปนูนนูนนูอ่านสั้นนะครับ ลามลีลีสั้นเหมือนกันไม่ต้องลีไม่ต้องลิ ยาฟายัฟตัวฟ้าให้ปลายฟันบนอย่าลืม ยิ้มอยู่สั้นเห็นไหมรอรออลีฟอานะครับหรือว่าฮัมซาอานะครับนะไม่ต้องอาไม่ต้องอะนะครับ มีมอลีฟมาตรงนี้ยาวสองมีม ฮาฮูถ้าเราสะกดก็อ่านฮูตรงนี้ให้ยาวนะครับฮูตรงนี้นะครับนะ
ทำตัวยิ้มอีกทีครูตัวยิ้มตัวยิ้มทำปากอีกทีดูไม่ชัด ผมดอกนิยา
ยิ้มนี่ตัวยิ้มนะครับนะยิ้มอยู่ยิ้มนี่นะครับนะตัวยิ้มอยู่ไหน ยิ้มเชนยาอยู่ที่
ต้องกดฟันหรือเปล่ากดฟันหรือว่าเปิดฟันครับ
ยิ้มไม่ต้องกัดถ้ากัดฟันนี่ยิ้มอันนี้ยิ้มกัดฟันนะครับนะ ถ้ากัดฟันนี่มันจะดังยิ้มแบบนี้นะครับยิ้มนี่ยิ้มนี่เห็นไหมให้อยู่ไหน
ครับครับ
ยิ้มเนี่ยตัวยิ้มเนี่ยให้กลางลิ้นนี่ไปอัดกับเพดานนะครับยิ้มเนี่ยยิ้มตัวยิ้มเนี่ยนะครับนะลมในไม่ออกลมนอกไม่เข้านะครับลมในก็ไม่ออกลมนอกก็ไม่เข้าตัวยิ้มนี่นะครับนะ ระวังให้ดีนะครับเราจะไปอ่านว่าชีมไม่ได้ยิ้มอยู่ นะครับไม่ชูไม่เอาอันนี้เราฝึกไว้ก่อนเรารู้เทคนิคไว้ก่อนนะครับเราจะอ่านให้มันเป๊ะมันก็คงจะลำบากนิดนึงในช่วงการฝึกของเราฮาฮูฮาฮูนะครับมันจะมีวาล์วเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับนะเนี่ยเขาเรียกว่ามัสซีละตรงนี้นะครับจะมาไว้ดอมมะอยู่ที่ฮากลมนะครับหนังสือบางเล่มเนี่ยพี่น้องเปิดดูได้เลยนะครับในกุรอานบางเล่มเขาจะเขียนดอมมะตีลังกาอยู่แบบนี้นี่แบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ยดอมมะตีลังกาอ้าวอ่านพร้อมๆกัน อ่านเป็นทำนองนะครับบัลยูริดุลอินซานุลิยัฟจุรอะมามะ บัลยูริดุลอินซานุลิยัฟจุรอะมามะ بل يريد الإنسان ليفجر أمامه เอาอ่านพร้อมๆกันอ่านเป็นท่วงทำนองนะครับ ชะกูรันถ้าเราอ่านหยุดก็ชะกูรอนี่เราหยุด มัฟอูลัน ถ้าหยุดก็สระฟัตอะไตนะครับกัสรอไตดอมมาไตไม่เกี่ยวมัฟอูลานี่ถ้าเราหยุด ต่อไปครับ ฟัศลนา ฟัศลนา سعيها سعيها ต่อไปครับ بل يريد الإنسان ليفجر أمامه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه صدق الله العظيم.